ซาเคอร์ สตีเวนสันเผย สั่งพักงานไรอัน การ์เซียเพียง1ปีมันน้อยเกินไป โดยล่าสุดนั้นซาเคอร์ สตีเวนสันแชมป์โลก WBC ในรุ่นไลท์เวทได้ออกมาเปิดเผยว่าบทลงโทษของการใช้สารต้องห้ามของทางไรอัน การ์เซียเพียงพักงานแค่1ปีมันน้อยเกินไปโดยซาเคอร์ สตีเวนสันเขาได้กล่าวว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมสำหรับฮานี่เพราะพักงานเพียง1ปีมันไม่ได้มีอะไรเลยผมคิดว่ามันน้อยเกินไปเพราะแบบนี้มันอาจจะมีนักมวยคนอื่นๆเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้เพราะโทษแค่พักงานเพียง1ปีมันแค่แป๊บๆซาเคอร์ สตีเวนสันกล่าวสำหรับทางซาเคอร์ สตีเวนสันนั้นเขามีโปรแกรมขึ้นชกกับทางอาเต็ม ฮารุยุนยานในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาถ่ายทอดสดทาง ESPN และอีกทั้งซาเคอร์ สตีเวนสันนั้นเขาก็ยังมีแผนที่จะก้าวขึ้นไปชกที่พิกัด 140 ปอนด์ถ้ามันจะทำเงินได้มากที่สุดนั่นเอง